เฮ็ดหยังเอาหยังมาเฮ็ดเอาเพิ่นมาเฮ็ด
ค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมินจะพามาสัมภาษณ์คุณป้านะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เปิดคลิปนิดเดียวนะคะท่านผู้ชม มาสัมภาษณ์คุณป้ากันนะคะ
ครับท่านผู้ชมก่อนเราจะเดินทางลงไปที่ศาลอากงสองเก่าหรือว่าไปหาปู่เจกหรือว่าปู่ย่าตายายที่ศาลเดี๋ยวเราลองมาถามมันกับคุณแม่เพราะว่าเพิ่นอยู่เป็นคนในพื้นที่เพิ่นอาจจะรู้จักหยังดีๆหลายกว่าบ่เที่ยงเนาะครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีครับคุณแม่ครับกราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เป็นคนบึงมารู้แม่นบ่
อยู่หนองตะอุด
น้องเตอูด
อยู่ใกล้ๆนี่อั่น
โอ้น้องโอ้น้องเตอูดก็อยู่ทางหน้าบ้านนี่แม่นบ่ทางทางหน้าทางเข้ามานี่เนาะ
แม่น แม่น
อ๋อครับผมเอาเอาบอกให้ฟังหน่อยแม่สถานที่แห่งนี้มันเป็นจังไดมาแต่เก่า
ก็บอกบ่คือกัน แต่เก่าเพิ่นว่ามันเป็นของ อั่น เจ้าของ ที่นี่เป็นชื่อ สิบตรีบัวพันธุ์
อิหยังเกาะ
สิบ ชื่อ ชื่อเฒ่าเจ้าของที่ในนี่แต่กี้นั่นเพิ่นว่าชื่อ อั่น สิบตรีบัวพันธุ์
สิบตีบัวพันธุ์อ๋อ ครับผม
ชื่อเพิ่นนะ
อ๋อ
บ่แม่นเพิ่นผู้ทหารบ่
เป็นชื่อเจ้าของ ที่ดิน
อ๋อเป็นของที่ดินบัดนี้ก็จังค่อยตกทอดมามาถึงเจ้าของเฒ่าผู้มือนี่เนาะแต่ว่าก่อนที่แม่เว้านั่นที่ว่าจอนสิเฮ็ดฝายนั่นเป็นหยังเกาะ
เพิ่นสิมาบนนะ บนเพิ่นสิเฮ็ดผายนี่เพิ่นบน
อ๋อ
เพิ่น เพิ่นบนว่าเพิ่นสิ
ไปขอสร้างฝาย
ให้ให้ ให้คนนี่คู่หนึ่ง
ให้คนสองคูณโอ้ยคนคู่หนึ่ง
อ่า บัดนี้พอแต่เพิ่นเฮ็ดแล้วนี่ก็
อืม
เจ้าของที่เพิ่นก็ลูกเพิ่นเสียคู่หนึ่ง ก็ว่าเจ็บท้อง เอาไปหาหมอก็บ่ทัน
อืม
บัดนี้ก็เอา เอามาป่า เอามาเผา
เอาน้องมาเผา
เอาน้องมาเผา ลบมาผู้อ้ายก็ตายอีก
อืมโดยบ่ฮู้สาเหตุคือ
อืม
นี่ล่ะเจ้าของที่นี่ฮะ
กันบ่แม่ โดยที่ว่าบ่ฮู้สาเหตุหรือว่าแค่เจ็บท้องซื่อๆนี่บ่
ว่าแค่เจ็บท้องก็ดีดีอยู่ก็บ่ได้เป็นอิหยัง
ครับผมเนาะ
บัดนี้ก็เรือนเลาก็บ่หาญอยู่เจ้าของเลาก็เลยถวายวัด
คนบอกมาคนหัวลุกครับท่านผู้ชม
เรือนเลาที่ลูกเลาเสียเลาก็เลย
อืม แต่ว่าตอนตอนบนบ่บ่แม่นเจ้าของที่นาบนแม่นบ่ครับเป็นคนที่เขามาเฮ็ดแม่นบ่
คนเขามาเฮ็ด
อ๋อคนเขามาเฮ็ดเขาบนว่าจะให้คนคู่หนึ่ง
เออ เขา
แต่ว่าทั้งที่นั้นแล้วก็มาเป็นลูกเจ้าของที่นา
บัดนี้เจ้าของที่เจ้าของนาเพิ่น บัดลูกเลาก็ตายทั้งสอง
อ๋อถึงว่าอยู่วังศาลปู่เจกนี่จะมีหลายเนาะจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะบ่แม่นตั้งแต่ปู่ย่าตายายบ่แม่นแต่ปู่เจกเนาะแม่เนาะ
ก็แต่ก่อนแต่ก่อนก็บ่รู้เนาะ จักมันสิเป็นจั่งใด
ครับ ครับ
<laughs> เราก็รู้ รู้เพียงเราเห็นเรารู้นี่ล่ะก็เลยเว้าให้ฟังส่ำนี้
อ๋อกับอีกอย่างหนึ่งอะแม่ที่ว่าคนมาซิดเบ็ดอีหยังนั่น
ฮะ
คนมาซิดเบ็ดอีหยังเกาะ
คนมาจีบเป็นคนบ้านนี้
อ๋อ
ก็มานั่งสีดเบ็ดหลายคนบ่แม่นมาผู้เดียวมาหลายคน
ครับเอามาหลายคน
แต่ว่าหมู่นำกันก็ว่าว่าแต่เฮ็ดเล่น
ครับ
ก็นั่งอยู่ดีดีนั่งสีดเบ็ดอยู่ดีก็ตกลงน้ำเลย
มาสักกินลงน้ำได้แม่นบ่
หัวหน้า จะเห็นลงน้ำบัดนี้ก็
อื ม
เพิ่นมาส่งเบิ่งบ่ เพิ่นมาส่งเบิ่งแล้วเพิ่นจั่งรู้ว่า ตกค่อยค่อยนั่นก็มันเว้าโพดเพิ่นว่า ตกมันค่อยๆมันก็ตกน้ำเพิ่นว่า
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดให้พอเที่ยงเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยพอเที่ยงก็แค่อยากเอาเลข
โอ้ <laughs>
เออ
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นซื่อๆเนาะ
ก็ นี่เว้าไปทั่วทีปแล้วเนาะคนซีดเบ็ดเนาะคนเว้าเป็นแล้วก็เว้าเนี่ย
ครับ แม่นครับ กาสิโซกันเรื่องบ่ดีเนาะ
เออ
ครับผมเพิ่นก็เลย <laughs> แค่ตบหัวค่อยๆนึงเพิ่นว่าจังซี่บ่ก็ตกน้ำโอ้บัดนี้ก็เลยไปอยู่นำกันอยู่อยู่ต้นไอ้อยู่โพไห้เนาะ
อือ แต่ก่อนหมวดหมวดแม่ก็มากินน้ำอยู่นี่มันสิมีน้ำสร้างอยู่นี่น้ำสร้างน้ำแซ่บเลย
ครับ
น้ำแซ่บแซ่บแต่กันมาเลี้ยงควายเลี้ยงหยังก็พากันมาหายเอานี่ล่ะไปกิน
น้ำก็บ่ได้กว้างเด้เนาะแม่เนาะอยู่ห้วยนี่เนาะ
น้ำก็บ่ได้กว้างแต่ว่าคนผู้นั้นก็ว่ามาเลี้ยงควาย
ครับ
มาเลี้ยงควายก็ควายมันข้ามไปแล้วเจ้าของสิข้ามนำก้นหากเป็นหยังจั่งบ่ข้าม
ครับ อืม อ้าว
ก็ตาย
ตายอยู่ในน้ำนั่น
ตายอยู่ในน้ำ
น้ำเลิกบ่บัดนี้แม่
น้ำมันก็สิเลิกเติบอยู่ดอก
น้ำสิเลิกอยู่แต่มันมันมันบ่ได้ไกลเนาะ
สิ มันก็สิบ่พอสิตายน่ะนะมันก็ตายก็เป็นตาเงิดนั่นนะ
แม่นครับเพราะว่าน้ำ น้ำซ้ำนี่ซ้ำนี่เองครับท่านผู้ชมเห็นบ่อยู่ห้วยนี่แค่นี้แค่นี้แม่นครับ
อือมันก็บ่ได้กว้างพอสิเมื่อยสิหยังนะ
เนาะแม่นคนก็แม่นตั้งใจจะข้ามมันก็ข้ามได้อยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
บัดนี้เขาก็ว่าพวกเขาข้ามไปก่อนเขาก็ว่าจั่งใดจั่งบ่เห็นคนมาจักเทื่อจั่งเห็นแต่
เห็นตั้งแต่ควายขึ้น
มีแต่ควายมาเขาเจ้าว่าจั่งซี้บัดก็มันลงมาเห็นแต่หมวก
อืม อืมเขาเจ้าเลยมางมบ่
เห็นแต่หมวก ก็เลยเขาเมือเอิ้นชาวบ้านออกมาเบิ่งมางมเบิ่งจั่งค่อยเห็นคน
อืมเป็นผู้ชายหรือแม่หญิงแม่
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายโอ้ส่วนหลาย
มันก็บ่น่าสิตายเดะเนาะ
ส่วนหลายจะเป็นผู้ชายเนาะ
น้ำมันก็บ่ได้กว้าง
แม่คะมัน อัน
แม่นอยู่ตามที่ผมแนมเบิ่งบ่ได้
บ่ได้กว้าง
เออ
กว้างคันตั้งใจข้ามมันก็
ประมาณ
ก็
ลอยข้ามง่ายๆหนึ่ง
คุณพ่อเพิ่นว่าอั่นเพิ่นมาอยู่นี่หลายคน
ฮอดเมตรบ่ความกว้าง
โอ้อยู่หลายคน
เพิ่นว่าอั่นเรือนเพิ่นมันน้อย
อืมเพิ่นโซกัน
เพิ่นอยากได้เรือนใหญ่
โอ้จึงว่าอยากบอกกลุ่มพอเที่ยงเนาะอยากให้แม่มาสร้างให้เนาะ
ก็หลายคนคือว่าตั่ว
อัน อันตอนแรกเราก็นึกว่ามีแต่อากงเนาะ
ของใหม่นี่ก็ตายตอนแต่ว่าแต่ก่อนนี่จักเท่าใดแล้วเราก็บ่รู้เนาะ
ครับ
แต่ก่อนแต่ก่อนแต่แก่มาแต่มันก็เป็นที่ของเขมรแหน่บัดบัดข้อยเป็นลาวเนาะข้อยก็
โอ้แม่เป็นลาว
เออ
ครับโอ้ขอบคุณหลายๆแม่ขอบคุณหลายที่ให้ข้อมูลครับ
เออ ก็เว้าให้ฟังได้แต่แค่รู้นี่ล่ะ
นี่ครับ ครับ ครับผม ครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ
แต่ก่อนก่อนก็จักมันเป็นจั่งใดค่ะ
แม่นครับก็ยังคุณแม่บอกล่ะครับสิ่งลี้ลับอยู่ตรงจุดนี้เฮามองบ่เห็นเนาะ
เออ เออ
แต่ว่าก็ตามที่ประวัติที่คุณแม่เพิ่นรู้จักมาครับบ่ว่าสิเป็นลูกเจ้าของที่นาเพราะว่าเฮ็ดฝายนี่เพิ่นก็บนไว้นะเจ้าคนที่มาเฮ็ดฝายว่าบนว่าจะให้คนคู่หนึ่งก็ปรากฏว่าลูกเจ้าของที่นาเป็นผู้ชายทั้งสองคน
ว่าอั่น
ไปครับ ผมไปอีหลีแล้วก็ยังคน
ชาวบ้านก็อยากได้น้ำนะอยากได้น้ำเข้าไร่เข้านา
โอ้ ครับเพิ่นก็เลยร่วมกัน
เออบัดนี้ก็เลยเพิ่นมาเฮ็ดเฮ็ดฟรีเพิ่นมาเฮ็ดให้ทางหลวงเพิ่นมาเฮ็ดให้เฮ็ดให้น้ำ
อืม ก็เลยล้อมก็เลยยอมเอา
ให้น้ำแตกเข้าบ้านบัดนี้มันไปท่วมบ้านบัดนี้
โอ้ แต่กับบ้านไปเต็มบ้านโอ้อยากได้หลายก็เลยไปเต็มบ้าน
ท่วมบัดนี้ เออ
อืมครับ
บัดนี้ก็ว่าให้มาเป่งออกบ่บ่ให้มันท่วม
โอ้ก็เลยมาเฮ็ดฝาย
เออก็ประเทศที่แรกสิเฮ็ดเป็นฝายน้ำล้นให้มันอันนี้ล่ะ
อ๋อครับ ครับ
ให้มันล้นพอรถแล่นข้ามได้จั่งซี้นะให้มันแบบว่าให้มันล้น
ครับ แต่ว่าสรุปแล้วก็ต้องได้เฮ็ด
บัดนี้ก็จั่งใดบุเพิ่นจั่งได้เฮ็ดจั่งซี้
เฮ็ดอย่างใหญ่เลย
มันก็สิมีน้ำสร้างอยู่นี่แต่ก่อนน้ำสร้าง
ครับ
น้ำงาม
ครับผมกินได้วันซะครับ
น้ำกินได้
โอ้
น้ำจักมันออกมาแต่ไสแล้วมันก็ไหลออกอยู่เบิดมื้อเดะ
ขอบคุณ ครับครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณหลายๆครับผมแต่ยังคุณแม่ไม่บอกล่ะครับ
น้ำมันไหลลงไปแต่เทิงเทิงน้ำมันออกอะนะ
ครับ
อืมค่ะ
แต่ยัง
สร้างมันอยู่ทางใต้น้ำมันสิออกมาจั่งซี้
ยังคุณแม่ไม่บอกล่ะครับท่านผู้ชมก็คืออยู่ตรงที่ศาล
ไหลออกมาเลย นี่มันสิมีอยู่
อากงสองเก่าและปู่ย่าตายายจะมีหลายอยู่ในหันครับ ผมจะมีหลายอยู่ตรงจุดนั้น แต่ก่อนจะมีแต่ว่าแต่ศาลหลังน้อยๆเพิ่นได้บอกว่าอยากได้ศาลหลังใหญ่ครับอยากขยับขยายเพราะมันหลายคนมันหลายหลายตนเนาะอยู่หัน
อืม
อืม
จะมีทั้งสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สิ่งที่เพิ่นเป็นสัมภเวสีก็อาจจะมีเนาะสิ่งสิ่งที่เฮามองบ่เห็นครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อของชาวบ้านเนาะแม่เนาะเป็นความเชื่อไผบ่เชื่อก็ก็จะว่าเนาะ
อืม อืม เป็นความ เป็นความเชื่อ เป็นความนับถือ
ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณ
ก็ แล้วแต่คนเนาะ
ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ผู้เขาบ่เชื่อเขาก็บ่เชื่อคือว่านั่นค่ะ
เฮา
มันเป็นความเชื่อส่วนตัว
เฮามาช่วงแรกก็นึกว่ามีแค่อากงเนาะก็มีแค่อากงก็เลยอ่า
อืมแม่น ครับขอบคุณหลายๆครับแม่ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ศาลส่ำนี้ ขอบคุณค่ะ
คันบ่ได้คุณแม่ก็บ่ฮู้จักข้อมูลคือว่าล่ะครับท่านผู้ชมเนาะก็ขอบคุณขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงครับ
จ้า
ผมไปครับท่านผู้ชมเดินทางต่อ
จ้า
เจอกันอยู่ศาล
<chuckles>
โอ้มีหลายอย่างเนาะ
อืม
มีหลายอย่างนี่
นี่มันก็ปลูกว่ามันตัดสองปีนี่มันบ่มีหน่วย
ก็ว่าอยู่
มีอยู่ดอกหั้งบ่ดก
แต่พวกผมมากับพระอาจารย์ใหม่ๆอุ้ยเสียงงานหนัก
อะ คันแม่นถูกงวดนี้เนาะ
ครับ
โอ้ คนคักเด้อ
หลาย
เพราะว่ามันดังแรงนะ
ครับจะมาหลายอยู่คันคันแม่นแม่นงวดนี้
คนอยู่ไสอยู่ไสก็มาหลาย
แต่ผมก็เทศศาล
มาบ่ขาดจักมื้อ
ผมเทศศาลให้เพิ่นใหญ่ๆนั่น
เออ
ใหญ่ๆเฮ็ดศาลใหม่
ได้นำเพิ่นหลายเติบอยู่เนาะ
บ่ได้หลายได้งวดนี้ผมผมบ่ได้หลาย
เออ
ผมใช้ว่าจังไดล่ะเอาเงินไปไปเฮ็ดห้องให้หลาน
ก็เพิ่นว่าให้ออกมา
ครับ
ยายก็บ่ได้ออกมา ยายก็คางานวัด
อืม อ๋อช่วงนั้นหันยังเป็นปริวาสเนาะเพิ่นอันนี้เนาะ
อยู่วัดนี่เพิ่นจัดงานเพิ่นจัดปฏิวาส
ครับโอ้เห็นอยู่ผมเลยแวะเข้าไปอยู่
ก็มาเฮ็ดปฏิวาสช่วยเพิ่น ก็เลยบ่ได้ออกมาถามเพิ่น
แต่ผมมาใหม่ๆนั่นย่างน้ำจุ๊บจ้าบจุ๊บจ้าบอยู่ในภาคกระดาษเงียบเด้บ่จะบ่เสียงดังมากลางคืนมันจะเงียบเงียบเสียงคนเสียงคนย่างน้ำจุ๊บจับ
มันก็ มันเป็นของเขมรแหมนะมันก็ถ้าเป็นของลาวเราก็สิรู้หลายกว่านี้ <chuckles> มันเป็นของเขมรแล้วเราก็บ่ค่อยได้สนใจปานใดนะ
จุ๊บจับ ครับ เสียงย่างน้ำ เสียงย่างน้ำคือคนย่างไต่ป่าอยู่นะ
เออ
แต่ย่างปุ๊บ
ยายเป็นเด็กน้อยยายก็มาเลี้ยงควายนำหมู่ เป็นป่า มาเลี้ยงควาย
ก็คือว่าเนาะ
เลี้ยงควายก็พากันลงมากินน้ำสร้างนี่ล่ะ
อืม
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ
โอ้ข้ามกัน
ใครที่ชอบนะคะแอดมินก็ฝาก
ผมก็เลย ไล่กล้วยไล่งัวขามไปเรื่อยนะ
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แอดมินอยากจะขอก็คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะท่านผู้ชม ก่อนจบคลิปนะคะ ก็ขออวยพรนะคะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ จงพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา เงินทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็มีโชคมีลาภกันทุกๆงวดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ